ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม 2568 เมื่อวันที่ 18 มกราคม 2568 ที่ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรส อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกได้จัดพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลวันกองทัพไทยซึ่งเป็นวันที่ระลึกในวาระที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาของพม่าและทรงมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชาโดยถือเอาวันที่ 18 มกราคมของทุกปีเป็นวันกองทัพไทยและกองทัพไทยตามการคำนวณจากเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์ระบุว่าพระองค์กระทำยุทธหัตถีในวันจันทร์แรม2ค่ำเดือนยี่ปีมะโรงจุลศักราช 954 คำนวณได้ตรงกับวันที่ 18 มกราคม 2135 ในการนี้กองทัพภาคที่ 3 จึงได้ประกอบพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลประจำปี 2568 เนื่องในวันกองทัพไทยณ ลานอเนกประสงค์ค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของอดีตวีระมหากษัตริย์และเหล่าทหารที่ได้เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยและแผ่นดินไทย นายอลงกรณ์พลบุตรประธานสถาบัน FKII Thailand และอดีตประธานคณะกรรมการบริหารนโยบายเศรษฐกิจสร้างสรรค์โพสต์บทความใน Facebook วันนี้เรื่อง Theme Park Complex อีกทางเลือกใหม่ของประเทศไทยในการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นมุมมองใหม่ของอดีตรัฐมนตรีและสสหลายสมัยที่เสนอแนวคิดในการพัฒนา theme park ผสมผสานกับ Entertainment Complex ที่มีหลากหลายกิจกรรมสันทนาการถือเป็นแนวทางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่น่าสนใจไม่น้อยโดยมีข้อความดังนี้ Theme Park Complex อีกทางเลือกใหม่ของประเทศไทยในการพัฒนาอย่างยั่งยืน วันพุธที่ 15 มกราคม 2568 พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนไทยนำคณะพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ปปส.ร่วมพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจระหว่างสำนักงานปปส.และมหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัสณห้องประชุมคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยนอร์ทเท็กซัส UNT ในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.ได้กล่าวขอบคุณผู้บริหารและคณะเจ้าหน้าที่ UNT สำหรับการสนับสนุนความร่วมมือทางวิชาการและการจัดกิจกรรมการศึกษาดูงานความร่วมมือครั้งนี้ไม่เพียงแสดงถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างสององค์กรแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญ ในการพัฒนาความรู้และศักยภาพของเจ้าหน้าที่ปปส.เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการจัดการปัญหายาเสพติดในประเทศไทย สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456